ว่าเราจะ
ไอ้นี่ใจอันแล้วแดกจริงเรื่องแดกเหล้า ไปบ้านนู้นน้องดมไปแล้ว
ไม่มีไรเลย
ไม่มีได้รถมันเหยียบไปรั่วเดี๋ยว
ที่ที่ลูกพี่ลูกน้องกับกู
ใครอ่ะ
ยอดจะเนี่ย
เออ มาหรือมาหยาดก็จิบล้อ ยกขึ้นว่าไปบ้านไปบ้านไป
ไอ้เจ้าเพื่อนเจ้าจะนี่
ไปปจุดจัดตายโอ้ให้ด่าอะไรกันนั้น จันด่าในเพลงนี้จะบอกมาละด่าแม่ที่ปากใช่ไหม
ไอ้ยังเรียนกูไอ้เจ้าเบื่อไอ้เจ้าเบื่อจะมาแม่จะเรื่องว่าเบื่อจะเราเรียนด้วย
แล้วจันด่านายก ถ้าพอเมาแล้วตุ้ยน้ำลายใจลังตีนไปกูจัดปากหัก
ชัดจะอย่างไรชัดจะชัดจะ ได้ดู กูดูแล้วมาเมาที่รักให้เพื่อนชัดให้พืชกันแล้ว ให้แล้วให้แล้ว เราจริงอ่ะเพื่อนชัดกันแล้วให้เลยเหี้ย
มาถึงบ้านไม่เรียกร้องเจ้าเอ๋ยไม่เรียกน้องป้า มาถึงบ้านเรียกน้องนะพี่มาเรียกน้องป้า บอกว่าพี่มาแล้วน้องใจน้องพี่ร้องทำไม เป็นนภา เป็นนภาจ้าพี่กลับมาแล้วน้อง เป็นนภาเปิดประตูหน่อยน้องพี่กลับมาแล้ว เออทำไมอุ้งตีอุ้งขั้วกันด้วย แล้วแดกมาพุ่งมันแยกเลยเอาเลยโอ้กูไม่อย่างนั้น กูไม่ยอมไหม ไอ้ข้าวยังนี่กูกินเส้นตายกูกินพุ่งแตกนะกูไม่ออกนะ มีความสุขกูนี่ กูไปวัดวังนี้กูทำบุญกับหลวงปู่ไปอะ ซอยมันยืดนี่ ลมก็อยู่ในลุยจำมือ กูตื้อกูเกิดจากหน้าก็ไอ้ปุ่งกูมันหลวงปู่จะเบื่อไป หันก็มันจังแหละตัวอย่าแม่มตั้งหน้าตั้งหลังแล้วนี่กูเจอมาจากสองรถคนนี้ซอยลงเบี้ยงพุ่งทั้งสองห้องอ่ะ ลงเบี้ยงพุ่งเหมือนก้อยจ้างบาน ตัวห่านซ่อมก้อยแก่ๆแล้วกูกินในเลี่ยมชุบกูแล้ว เป็นนภา เป็นนภาเปิดประตูหน่อยน้อง เป็นเออเรามาแล้วเว้ย พี่เท่งไปเคาะประตู บอกเป็นนภาก็หน่อยที่พี่บอกว่าเรามาแล้ว มันรับแรกป่านนี้เรื่อน จ้ามคำไม่นานที่ปิดตู้ปิดไฟหมดแล้ว มันก็มึงไปเรียกสิ กูเรื่องไรเมียเพื่อนกูไปเรียกเทเมียกูไม่ดีวะ ปุ้ย ปุ้ยเอ้ย มาตัวเอ้ย ปุ้ย เออ
ผมปุ้ยนี่ก็ ขับเมียมันแล้วมันอยากกินผมปุ้ยเยอะเลยก็ปีปลุยช่วยปลุยช่วยมึงเลย เจ็ดแม่ม ไปเพื่อนเจอนี่ผมปุ้ยปรุงโดยทอดมะเขือเทศเลยนี่
อ๋อแต่ว่ากินกับข้าวสวยร้อย อ่า ตุ้ม ตุ้มเอ้ย ไม่ใช่ปุ้มปุ้ยเหรอ
เมียเขาก็ทำโทษอะ
เปิดตัว ทุ่ม ทุ่มเอ้ย ใครอยากหา อ่ะใครแล้วอ่ะ เองนะ เองนะเองนะนั่นใครอยากหากูเด้อ กูไหนอยากหากูเตงนี่ เตงไหนกันนี่บ่มีเตงจะนอนคอจะไหนเรื่องนี่จิบไม่แล้ว ทำไมพี่เท่ง แต่ยัดแม่แล้วกูเคยอย่างนี้กันแล้วที่ อะไรเลยครับไอ้เทงอยู่ไหนเรื่องนู่นมาแล้วแล้วกันนะ ไอ้เทงอยู่ไหนเรื่องเลยมึงมานอนนั่งอยู่เปลอยู่นี่เปลือ มาใช่ไม่ยัดแม่นี่กูไม่ใจกูนี่ มาแล้วไอ้ทุ่มว่าเบอร์อะไรว่ากูนอนอยู่ไหนเรื่องแล้ว นอนที่ไหนพี่เทงยืนอยู่เนี่ยไอ้นี่ทุ่มว่าอยู่นู่น ในเรื่องเลย
มาแล้วแกปีว่าป้านี่ชอบยามนะพระเวลา จำเดินเจออยู่แล้วก้องกาไอ้เตงคนบ้ามายืนป้าหนุ่งลาย
กูจัดตายโอ้กันหน่อย กูใจไม่ดีอยู่ พี่เทงก็คือพี่เทงนั่นแหละครับแล้วไอ้ตุ้มว่าแล้วค่อยนอนในห้องอ่ะเมื่อมันว่าไอ้เทงอยู่หนูแล้วกูหยัดแม่มค่อยแล้วนี่กูนี่ก็แล้ว กูจะใช่หรอกกูไม่ใจกูนี่พี่เทงก็คือพี่เทงนั่นแหละครับมึงจักบัตรประชาชนตรงแรกที่ว่ามึงเงินเจอปลือ เออจริงแต่ว่า อ่ามันกวนแหละ
ร่มควรกับผู้หลายเพลงนู้น เล่นโดดย่างเออไอ้เตงอยู่ในเรื่องแล้วแต่มันมายืนจ้องอยู่นี่
เบอร์ตู้ที่ แล้วเบอร์ใจอากาศใต้ตุลาได้ก็คอยแลกกันต่อเช้า ก้อยนั่นกับหลวงกับพวกเขาแล้วพวกอีแม่ไม่นี่กูยืนอยู่นอกนี่ ไม่รู้แต่พี่เตงจะนอนคออยู่นี่พี่เตงกายกขึ้นตั้งแต่คนเมามากวนแล้วอ่าเชื่องใครอ่ะเชื่องใครอ่ะเชื่องใครอ่ะไม่ อย่าแต้นแม่ไม่ใจกูแล้วลูกกูได้บุกูอยู่นู้นู่แล้วตึงกูใครอ่ะนี่ฮะ
เรียบร้อยแล้ว มาจากโกจอง รถมาตาป้าเตงไปทุราช
ตุกแม่นู่นนี่ไปกัน ใช่ตุกไปใช่
ไปรักษาบาเลย
กูจัดตายโอ้ไอ้เพชร แน่นอนกับ แน่นอนไงเท่ง พูดถ้าหลวงผมไม่ใช่ผม นู่เบอร์ไหนเรื่อนเบิดเสียงคนใจแรงแล้ว เบยตุ้มวางไอ้เทงเลยตึ้งเลย ไม่มีนะพี่เทงยืนอยู่เนี่ย อ๋อแสดงว่าพี่เทงโง่ที่สุด มีผู้ชายอยู่ในห้องจึงกลัวเขาใช่ไหมเนี่ย เออเนี่ย เดือไปที่ตู้แร่ที่ว่าเคยเห็นแต่อยู่ในเรื่องนั้นเอาเรื่องกู พอป้าตีตัวแหกกันไปดิวะแม่มคนชายเคยนอนในห้องต้มต้มเออกูว่านั่งนั่งต้มนี่มานอนกับเมียกูเอ้ยเด้อนั่งเริ่มก็ไม่ใช่มันไม่ไกลมวยตัวนั้นราอ่านั่งครวนแล้วมันแล้วมันแล้วเปิดตู้ดิ
จะไม่เปิด
ไม่เปิดเลยอยากแม่เปิดไม่เปิดเลยเปิดไม่อ่ะเออห่านกับกูห่านกับกูพี่เตงกับหันปืนตั้งอยู่ใต้หม้อนั่นกันมันติดตู้เลยพี่เตงยิงเลยเปิดตีตุ้มเปิดตู้ตีเปิดตู้ตีจิบไม้หยัดแม่ปืนอะไรพี่เตงปืนแลกแหละปะนั้นปืนขาวไม่ดังปะนั้นซอยแล้วใครยิงปืนล่ะไม่รู้ใครละกว่าป้าไหนเอาไอ้ตุ้มมาแล้วกว่าป้าไอ้ไอ้เตงยิงยิงบานนักไปเพื่อแล้วเตงน้อยไม่รู้ไอ้ตุ้มว่ายิงตะกาพี่เตงกันป้องมันตะกูไม่เล่นนะแล้วตะกูไม่ตื้อหลบปลาล่ะแล้วไม่ตาย
โซ่จิตม่อนกูมาได้กูไม่แต่เพียงแต่ปืนจักแม็กยิงกูจะไม่ใช่ได้กู
มึงดีได้ติด
ม่อนกู
ได้แต่ไหน
ได้มาแต่นั้นนั่งต้นไม้กูเลย
หม้อเด่นนั่งต้มหม้อสร้างมาได้ติดหม้อน่ะ
มาโรไม่แควนอยู่ตีตัวนอนนั่งต้มกูรักมันจะแล้ว
ติดหม้อมาได้บ่ป่วยเกียงตรงนั้นมันต่อยตังไว้ห่อเออ
มันแล้วกันติดม่อนปวดเกียงนั่งต้มแล้ว
เก็บแม่เก็บแม่
ใช้ไม่รู้ตกจัดเลยไปนั้น
ไปแต่กับผมไม่รู้ไปเลยเดี๋ยวไล่ให้เตียงยิงไงแล้วเตียงไหนแล้วครับพี่เตียงยืนอยู่เนี่ยแต่เบอร์ทุ่มหวายิงตะกาพี่เตียงกันป้องแต่ผมไม่เล่นแล้วไม่ตายผมไปดูเองดีกว่าไม่รู้ได้แล้วเหลือควรแล้วเดี๋ยวเจียงนั้นเจียงเจียงกูนี่อยู่ไหนเรื่องเนี่ยเจียงมึงอยู่ไหนเรื่องมึงอยู่นี่เพื่อว่าไม่รู้แต่กูว่าเจียงกู
บ้าอย่าได้ถึงนี่แล้ว
เป็นนภาเปิดประตูสิน้องพี่กลับมาแล้วเนี่ยเปิดสิน้อง
นั่นเสียงใครเลยคะ
ก็เสียงพี่
พี่ไหนอะ
พี่ดมอ่ะ
ไม่พี่ดมจะนอนกอดอยู่ในห้องเนี่ย
ฮะเพนไม่มีหรอกพี่อยู่ข้างนอกเนี่ยเปิดประตูดูหน่อย
ไม่ไม่เปิดหรอกนะคะ
ปล่อยสิฉันจะขับปล่อยฉันเพนนั้นเสียงใครอ่ะ
ก็เสียงผัวจริง
ผัวอะไรที่ไหนนี่ผัวจะอยู่ข้างนอกเปิดประตูดูหน่อยว่าผู้ชายที่อยู่กับเธอนั้นคือใครเปิดเปิดประตูดูหน่อย
ไม่เปิด
ไม่เปิดเหรอชิบหายเลยเท่งปัดเรือกับอีเพนนภายิงผมเออแสดงว่าเหมือนกันเหมือนกันมันปัดเรือกับมีผู้ชายอยู่ในห้องกับมาเหมือนผมมันเลยมันบอกว่าผัวมันอยู่ในห้องเลยพวกผมนี่คือใครเนี่ยฮะล่ะ
เบิร์กันแล้ววะกันแล้ววะเบิร์กันเลี่ยมชุบวะ
มีคนชายอยู่ในห้องมีผู้ชายอยู่ในห้อง แต่ถ้าน้องคิดหรือผมคิดว่าเมียผมมีชู้แน่ มีชู้กับใช่ ปันเรือลาเมียมีชู้ อ๋อที่เทงไม่รู้เหรอไม่กับแต่นั่นปันเรือลาตัวเมียมีชู้นี่กูไม่เข้าใจแล้วเด้ มึงจองเบอร์จะเบอร์ใดอะนี่
อย่าบอกมันให้เหลือเอ็มดิ จากนั้นมันได้ไปตามประเทศนอกดิ ว่าเมียมีชู้นั่นคืออะไร
แล้วมาปั่นพลื้อล่ะกูไม่รู้เลยมึงโทษกูพลื้อเมียมึงเล่นชู้ไอ้ยะ เมียกูเล่นชู้เออกูไม่เคยนึกเลยน้องเออตัวว่าเมียกูเล่นการพนันนี่ แล้วมาการพนันคือเล่นชู้การพนันจะเหมือนกันละพอละมันน่าเหมือนเล่นพอไปเออ
อ๋อคนถึงวันบามตัวบาถึงว่า
กูนึกว่ามันเล่นเหมือนเลยการพนันกับชู้แต่มันนี่เหมือนกันเรือ พอกับชู้มันจะเหมือนกันอะ แล้วพิษกันเรืออ่ะ พอนั้นก็ควัด ก็กรอบกรอบแบบควัดควัดแล้วแทงแทงแล้วปืด โจ โจมันปืนก่อนไอ้พี่เด้อ ปืนแล้วแทงแทงแล้วแทงแล้วควัดอ๋อไม่เหมือนกันเออ
ไอ้โต้แรงปีด
พี่ตรงไหนแล้ว
เปิดแล้วก็ชี้ก่อนอยากแม่มือ
อ๋อ แต่อุบาทชี้ไก่ได้
ชี้ไก่ทอด
อ๋อนั่นไป คุณนึกว่าชี้ไก่นู่
มึงว่าชี้ไก่ได้คุณนึกว่าชี้ไก่ทอดแล้ว
อ่ะ คูแล้วกว้างควน กว้างควนคุณนึกว่าชี้ไก่นู่ ชี้ไก่ที่นั่งต้มหวาน ไอ้ไรอะไก่ทอดนั่นเลยเออ
อยากแม่ไม่รวยได้แล้วกัน
เมียมีชู้แล้วเทงแล้วเราจะอยู่ทำไมอ่ะ
แต่เมียมีชู้ได้โยใจอ่ะ เมียพี่มีชู้ คนรู้กันแท้
อย่าซ้ำนะ ไอ้ไรเนาะ
ไอ้ไรหลายนั่นโลก้อเลย ใช่มันทิ้งก็ลองไปไปโลก้อไปไหม สิบห้ายกยกดุดดังดกน้อยเริ่มหัดบินระวังลมเล่ลิ้นชายจะบินชายจะขินจะบินตกโอ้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 อะ ตั้งตั้งกันหน่อยสมัยนี้ก็นิยมโลก้อไม่เห็นเนี่ย พงเทพก็โดนจำด้านกับโลก้อแล้วนู่นนายโย เข็มชัดทองมาทำเดียวควรเม็ด โอ้ไม่ได้จบให้ตักอ่ะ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  หยัดแม่เลยตัดโยกูบอกร้องเพลง อ่าจีบจ้ะ พอขึ้นเพลงกันพูดทันทีอะ
เมียมีชู้แล้วอยู่ทำไมไอ้เท่ง ไปไหนกับจากบ้านไปซะก่อน ถ้าหากผมฝืนอยู่ที่บ้านหลังนี้แน่นอนผมติดคุกแน่เท่ง อีเพนนภาอีอีนางโบราอีนางกากีหญิงใจสอง มึงจากบ้านกูไปที่ดีฝ่า คืนนี้กูอนุญาตให้มึงนอนกอดกับชู้ของมึงที่ในห้องของกูวันพรุ่งนี้จะต้องไม่มีมึง กูกลับมามึงยังอยู่กับชู้มึงอีกมึงไป ไปดีฝ่าเท่งไปได้กับแล้วแต่ หนีคุกไปก่อนเออเลขร่างวะ ถ้าแกนโยเลิกหยัดแมนได้ยิงกันติดร่างอยู่เตะ ไป ผมอยู่ไม่ไหวหรอก แต่แมนได้เหลืองกันนี้ ไม้ปืนตรงนี้กูกล้าไปยิงอีเปรตน่วมตายโอ่งเลยดิ ยิงก็ยิงอีตุ้ม
บ้าใหญ่กัน
กูไม่แต่กว้างเปรตก็ยิงกันอยู่บัดนี้กูไปดีวะ ถ้าก็สั่งก๋วยเตี๋ยวกูอีกเหล่าอยู่ กูกะดีตึงคราวแล้วต้องพึ่งมึงแล้ว ใช่อะ มึงต้องช่วยกูที่เนาะ ช่วยเรือมึงช่วยไปไปแหน่กูด่าเมียที่
ด่าเรือได้เจ็บ
โอ้รอนะกูหยัดแหม เราไปไม่ทันตึงวันเอาพวกอื่นแล้ว
เนี่ยมึงเมียมึงอะมึงด่า
อ้าวแหละกูกูด่าไม่ไกลชัด คือมันนั่นนะ กูมันไม่ไกลชันทัดแต่ตายมึงไหนไอ้แล้วมึงไหนไปแพ้วดิแล้วกูมันด่าเองมึงเพียงแต่แหนมึงออกแผลไหน เออจ้าปะนันเอาเออมาจ้ะ ได้ได้เลยมึง ไม่รวมรับเลยไหมอ๋อ แต่ใจเจ้าดามันรับผมมันนี่ได้ยินเลยพอเหยียดแมมกันมันไม่ได้ยินแล้วด่าใจจริงเลยเราด่าติดจะเต็มทังมาเลยอ่ะ ด่านี่ติดจะเต็ม ด่าจ้ะ ข้าวแต่งไต่ตุ้นนี่วะ ไอ้จ้าโตเมียมึงแล้วไม่ติดร่างกูอยากรับมันเลยเบื่อเบื่อแต่งคนเลยรับ โต๊ะโจมันขันเหยียดแมมแต่ใต้ติดอยู่ตั้งโกมันกับจ่าก้อยทันทีนี่เขา ไอ้ไอ้แต่ไอ้ตังอยู่มันปันจะว่าไอ้ไรเอออยากขึ้นว่ายน้ำตีฮะเออ แกล้งจะไม่ใจเมียกูนี่เออ แล้วแล้ววัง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 งั้น โอ้ย แหมยัด ไม่จำโยคนเดียวบ่ตายตุ้นก็อยู่อ๋อ ตายตุ้นอย่างกันเดิมตู้บ่ไปรู้กูว่ามาเลือดไป กว่าป้าโบนี้ดูโบเด็กพอได้นุ่มไม่ใช่ว่าเด็กกี่ก๊ก มันรู้หรือใจเครื่องเล็ก ใจเครื่องเล็กแมนแมนกูเหยียบว่าเครื่องตุบป้อง แต่คนได้เราใจเครื่องเล็กแบบนี้ใจหรือแมน กูโรตีนกูเดินตีนเปล่า กูเหยียบว่าเครื่องกูจำได้ว่าเล็ก ตุบปัง อ่ะไม่ใจแล้วมึงตั้งจอไปมั้งดิมึง เออ อ่ะกูว่าเครื่องเล็กเหยียดแมมกูน่าว่าตั้งจอไปยืนอยู่นี่โยกูกี้วัวเลย เข้าไปได้ที่ ที่แม่มันจริงจอบจริงอะไร ที่ว่ากูเปล่าเปล่า ไอ้เปรตนี่ตอนละยอดกลัวจ้าจือดำมันแต่มาแต่ตองจง กูเจอไม้ตีว่ากูกันแล้วไปไปมึงกูก็เชิญแปลงลงคลองเลยดีว่าเออเออ อ๋อคนซักรอแล้วรอนู่นนู่นเลือดคุยแล้ว ให้ใจขึ้นเปียกเปลือมาแปลงจอบเลย กูช่วยติดแปลงลงคลองไอ้ดำกดนั้นเริ่มเกี่ยวก็ติดกูไปกัน เปียกันห้าม กรอจริงกรอมันกูเชื่อแล้วกูเวลากรอมันกรอจริง คนเวลากรอแล้วนักหน้านะเลย เออกูก็เชื่อคนเราเวลากรอเดินเป็นไม่ได้เพ่ ฮันมึงเชื่อไหมที่ว่าชื่อว่าชื่อกูที่ต้องจงเดหูดาดเต็มหยิกคบกูไกลตายบ่ โอ้ยว้าว ที่ดาดเจ้าปูนกว่าเพราะมันหยิกกูแต่ลมพัดปลิวไปเลยมึงเออนะมัน แต่เจ้าปูนชาวหัวใหญ่เอออ่ะ ดีไม่ปอบจ่าเชื่อนะตั้งแต่จริงเล่นกันห้าม เอออ่ะเบลอแหน่กูได้อีอีอีทุ่มวะ แน่อีไปเหลา ได้เอาพลือดีไอ้เจ็บไอ้ชนิดเจ็บมัน โอ้ชนิดเจ็บไปเลยเออ อีตุ้มอีตุ้ม อีนางโบราละอีนางโบราละอีนางกากีอีนางกากี อียิ่งอีนางวันทองอีนางวันทอง อียิ่งช่องใจอ๋อมาเจ็บไหม ได้ชนิดดีวะนะเจ็บบอลตะกี้ที่ อันยังไม่เจ็บเลยอ่ะเลยเจ็บปลื้อนางไว้ยันเทิงอีเจ้าเจยอีโบราแล้วมันเจ็บปลื้อโอ้ยชนิดติเจ็บเจ็บไอ้ชนิดดีแต่เอาปันนี้ดีว่าเอาปันดีว่าเพื่อนนั่น โอ้ยชนิดดีว่าเพื่อนเออ อี เออเอาจากกูไหนเออเอา อี อียัดกระเบื้องขวดเอาเจ็บแรงเพื่อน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  อย่าเบื้องขวดตายเอิญตี กับนั่งต้มนั่งอะไรก็ว่าไปเลย กับลุงเดินเอาไม่เอา บ้า แต่กับเบื้องขวดหญ้าตา เออ กับลักกิโล ลักเติมไหมอ่ะเหลือให้เติมสักนิดเพื่อมันจับ อ่าอี ลักกิโลแต่ไม่เติมเต่าได้อ๋อ แต่ไม่เติมเต่าได้หรอเมียกูละหยัดแม่ม ลักกิโลเต้าเต้าแล้วไม่โตลั่นหมด อีแปดนิ้วก็โชว์ไม่ได้อยู่นู่น อ่ะเหลือกันได้กันกับครัวเมียไปแล้วกูรับแล้ว มาเดี๋ยววันที่ ตามใจได้มันไม่ให้ด่ากันว่าปนุ่มไม่เจ็บอ่ะ พอกับเบื้องกวดก็ไม่เอากับลักกิโลก็ไม่เอา กับเฮลิคอปเตอร์จะกันนั้นหาเรียบร้อยกันนั้น กันโยนเฮลิคอปเตอร์กันมาเหยียดมันบันหมดโลกัดไหมนะ วางระเบิดไม่เหยียดไหม อือหอบตายหนูน้อยนี่ฉะนั้นจอยขวางระเบิดเลยมาเลยร้านนี้ร่างตะกุน หันไปเรื่องมึงกูไม่เกี่ยวแล้วกับนั้นแล้ว เนี่ยเล่นโชว์แล้วเอาตะวายต่ำเรื่อยเรื่อยแต่เหยียดแม่มันปังปังเลย ตัวเรียมระเบิดเบียนเม็ดติดร่างกันตายโอ้ติดวานกู มึงอยากจะเยอะว่านั่นกูตาระเบิดแล้วมึงว่าคาดมา เหลือนเตะมาพี่เด้อ ใช่แล้วเด้มันลงบนขี้เด้ เลือนเตะมาเลือนเตะมาไประเบิดมันระเบิดก้อนตายไปปล่อยเยอะวัวมีโป้งขึ้นนั่น วัวคาดมินคีมดีว่าวัวคาดลุยอ่ะเออจริง หน้าออกนี่กองอันนึง ตรงมุกนี่เปรี้ยเปรี้ยอันนึง นอนแรกอยู่เนี้ยระเบิดก็ไม่มีระเบิดไหนวะ ไอ้จ้าหัว ไอ้ตายห้อง ไอ้บาทหลวง ไอ้จ้าหัวแน่
พอเมาเลยอุบาทนี่อันนี้ ก็อย่านั่งต้มมือ พอเมาเลยจัดปองไปปองยามา ใบจากผ่านตาเรือนเลย
นี่ เฮ้ย
อย่าเบอร์รี่แม่มึงได้ไป เบอร์ปองยาดอกอะ
โอ้น้ำมัน อ่ากูว่าระเบิดแหละปองยาจริงนี่ คิดไกวดอกนึงปรำปอน เมียเพื่อนเอาคิดไกวจูนยาใบจากไม่ปักสูบ ได้สูบเปรตกันแล้วคืนนี้ เอาใหญ่แล้วกันน่าเหลือเป็น ฮะ กูก็ขี้จังมือแต่ก็เช็ดจะยื่นบนอยู่กูเช็ดปากแต่กันนั้น
เออเช็ดกันนั้น เบอร์ไม่ได้
แล้วก็เช็ดเอิ้นเช็ดเลยที่
เบอร์มิ่นขึ้นเบอร์
แล้วมึงเช็ดลงบนของมาละเออเออจริง อ๋อโบะไม่ได้บ่
แต่นางโบรากากี แม่บ้าเออนะเจมินา แต่นางโบรากากีจะไม่ได้ ดมปากกายออกจากบ้านเหมือนกันปรารถนา รู้ว่าเมียมีจูผู้ใจละ จะกังขาพอไหมนะน้อง โดยอาเธอเอาไว้ก่อน เอาไว้ก่อน ข้าได้จะขอนำให้พี่น้องมาพบกับสาวกำพร้านางหนึ่ง พ่อและแม่ของเธอนั้นตายหมดแล้วผู้หญิงคนนี้เธอชื่อว่าดาริน เวลานี้ดารินได้อยู่กับนายก้องนายเก้งสองคนแต่นั้น วันนี้ดารินจะมีอะไรสนทนากับเขาบ้างก็พี่น้องติดตามเรามาเถอะครับ
ใจยก็นางดาจานาจีจวัด ใจยก็นางดาจีจวัดรุนกำดัดเปล่าเปล่า แกงเอว่าแววจี จะมองตาในไก่นู่ก็อยู่ดีตัวอินทรีเหมือนแกงล่อ และจอมเด็กบ้าวปอใจ นางจะตามไกลกวีไลปีหน้าได้ชื่อเสียง นางตามไกลกวีไลได้ชื่อเสียง ดาริเนอร์เนเกีย น้องงามกว่าเจ้าเชียงใหม่ เมื่อนางงามนี่จำกันน้องก็เมืองไทยเปรียบเหมือนไก่อ่อนอ่อน ไก่ที่ไม่อ่อนจน ใจกันนาดดอกมากาดแกงเออ เชื่อแล้วจึงมานะ ใจอนาถน้องต้องการตั้งบิดามารดารักษารวนเจ้าวันนา น้องดาใจยำก้น แต่เด็กบ่าวบ้าทุกวันแข่งได้มันจบกลมักนำกลใจลง ไปลงบ่อ แต่ตาชัดจีได้ใจจีว่าแกงเออนี่กดไม่ได้ ต่อตานางได้ใจจีว่ากดไม่ได้ไปปล่อยตัวให้กับบ้าบ้า เดี๋ยวน้องเชื่อเจ้าเชื่อเจ้า เพราะเด็กบ้าทุกวันมันมายอมมากันก็ให้ชัว ใจที่ไม่กลัวไง แต่ธรรมดาว่านารีเจ้าเออนะต้องมีคู่ เชื่อแล้วนะเออ ธรรมดาว่านารีกันเออต้องมีคู่ถ้าใครรวมกินรวมอยู่ ถ้าใครรักหนูแล้วอย่านะ น้องเป็นเจ้าอย่ามีแต่มีผู้ใจ แต่มีใจใดใครนอนไกล น้องปล่อยให้ชื่นใจ คืนในคิดกับเจือน้องแกงเอ้ยกับน้องลอกไอ ตลอดเชื่อฉันได้ น้องตอบตั้งไว้ แต่ตอนนี้น้องไม่มีผัวจะพึ่งตัวผู้ใด หนาวคืนในแต่ละครา แค่ แค่น้องเกลียวก้าคนเดียว
ฮะไม่ไหวไม่แวว
อะไรเลยคะ
เชี่ยวแววแวว จะว่าจะว่าจะว่าเชี่ยวข้าคนเดียวหัวต่อ ไม่ไม่รู้คิดไปด้วยไว้จะ ทำเต้าหวงเปือนโคกพุ่งกะว่าวะ มือก็จำปืนถึงไงไป จะว่าแกองขึ้นไปเลย เว้งก็บอกแกปัดหัวไอ้อุปาท ตัวเจ้าแวดตัวเจ้าแวดก็ไม่จะคิดแม่จุ ตัวแม่มึงกับแม่ว่าไม่แม่เดียวก็ด้วยน้อง น่าว่าปนันได้ดูว่าปาบวปาบแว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 ว
เขาอย่ามัวตกเถียงอยู่เลยนะคะ
อืมปันพื้ไม่จับกับ
แต่นี้น้องถามนะคะว่าใครรู้บ้างเลยค่ะว่าตอนนี้น้องเฉาแล้ว
เขาดูแววกูก็แววมึงวัวพื้อว่าเจ้าแวว มือใช่เชื่อว่าก็แวว ตาแดงว่าเจ้าแวว เป็นตายตัวว่าเชื่อว่าก็ไงเว้ยแต่ว่าเกิดกวางน้ำมาทุก บอกใจทุกเวีย น้องสาวแค่นี้แล้วสมควรจะมีผัวได้แล้วยังเลยค่ะ สมควรแวว สมควรปึงปึงแวว แต่น้องจะหาผัวสักคนที่จะหาแบบไหนดีนะคะ อืม ผัว ค่ะ เงาที่ใจอมโต๊ะเลยพวกใช้เอายิงเหรอ โอ้ใช่นั่นเว้ยไอ้ปาดวกกระเป๋ามันจ้ะ วายปาดวกวายปาดวก กูเจอเก็บกุ้งจากตุ้งกูไม่เคยแต่ก็แต่เว้ย